วันนี้
ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านเดินธุดงค์ออกจาก
ธุดงค์วันที่หกสิบเก้าซึ่งตรงกับวันที่สามเมษายนสองห้าหกสี่
พระอุโบสถนะฮะของวัดดอนมูลตำบลหลวงใต้
และเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาเศษ
อำเภองาวนะครับจังหวัดลำปาง
หลวงตาได้ธุดงค์ออกจากวัดดอนมูล อำเภองาว จังหวัดลำปาง มุ่งหน้าไปตามถนนทางหลวงหมายเลขที่หนึ่ง พหลโยธิน
ก็มีพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดดอนมูลนะครับ ท่านก็เดินมาส่ง
เท้าฝ่าฟัน
ได้ครับเป็นน้ำมงคลได้เลยครับได้เลย
ฝึกฝนฝักใฝ่ สองเท้าใฝ่ใจ ธรรมะใสใส
อ่ายกมือไหว้เลยค่ะยกมือไหว้เลย
สองเท้า ใส่ใจ ใสใสข้างใน สองเท้าสุดใส ธรรมใสใส่ใจ ขณะนี้จะเป็นธุดงค์ขากลับ
ก็ แหมต้องบอกเลยว่าเช้านี้นะครับบรรยากาศเนี่ยอิ่มบุญกันจริงๆนะฮะพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง
ไปที่บ้านเกิด
นะครับ
บ้านทุ่งนาเสาเล้า
มานั่งรอกันนี่จะบอกว่าตั้งแต่ประตูโบสถ์นะฮะ
อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม
ไปจนถึงนู่นเลยถนนพหลโยธินเลยนะฮะ
ซึ่งในครั้งแรกหลวงตาได้ตั้งจิตอธิษฐานธุดงค์ไว้
นี่กตาจันก็มาเดินอยู่ข้างๆนะฮะ
ปรากฏ ว่าประสบความสำเร็จ เกิดบารมีท่วมท้น
หลายท่านหลายคนก็นำสิ่งของต่างๆนะฮะมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่น
ผู้คนศรัทธามากมาย จึงได้
นะครับก็ต้องกล่าวจำพันพี่น้องชาวจังหวัดลำปางกันสักนิดหนึ่งนะฮะรวมถึงจังหวัดแพร่
ออกธุดงค์ ครั้งที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองห้าหกสี่
นะครับ
และคืนนี้จำวัดที่วัด
อย่านำปัจจัยมาถวายท่าน
วังดิน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ขอกราบอนุโมทนาบุญหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ สาธุ พระธุดงค์วัย เจ็ดสิบสอง ปี สิบสอง พรรษา ธุดงค์เพื่อต้องการเผยแผ่พระธรรม